สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่ก็เลิกงานแล้ว พี่ก็เลยจะถ่ายคลิปสักคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ตอนที่พี่ขับรถมานะ พี่ก็เห็นเขาทิ้งขวดนะคะทุกคน ตั้งหลายขวดเลยนะ นับดูก็ประมาณสักห้าขวด ห้ากระป๋องเนาะ พี่ก็เลยว่าจะถ่ายคลิปให้กับทุกคนเห็นนะ ว่าพี่จะไปเก็บขวด และขับรถไปก็จะจอดเก็บขวดด้วยนะ คอยดูซิว่าจะมีคนเก็บก่อนเราหรือยังนะ แต่พี่ก็หวังว่าไม่มีรถขับตามพี่มาประชันชิดนะคะ เพราะว่าพี่จะต้องจอดเก็บขวดนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าเห็นตั้งห้ากระป๋องเลยนะคะ เมื่อเช้านี้นะ พี่ก็เลยว่าเดี๋ยวขับไปช้าๆ ไปถึงตรงที่เจอขวดนะ แล้วพี่ก็จะจอดลงแล้วก็ลงไปเก็บขวด ก็หวังว่าไม่มีรถตามเรามานะคะทุกคน ถ้าตามเรามานี่เราก็ต้องชะลอรถ ต้องเปิดไฟชะลอรถก่อนที่รถเขาจะติดก้นรถเราเนาะ เพราะจอดกระทันหันนี่ก็ไม่ได้นะคะ แต่พี่รู้สึกว่ามีรถตามพี่มาคันหนึ่งค่ะ แต่ก็ไกลแล้ว แต่นี่ก็ใกล้จะถึงที่พี่เห็นขวดแล้วนะคะ หรือเห็นกระป๋องนะ เดี๋ยวพี่จะต้องจอดเก็บขวดค่ะทุกคน เก็บกระป๋องช้าๆ นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะอยู่แถวๆ นี้นะ กระป๋องหนึ่งอะ ก็หวังว่าเขาจะตามตูดพี่ไม่เร็วนะคะ เพราะพี่จะต้องขับช้าๆ เพราะก็จะเก็บกระป๋องค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันตั้งห้ากระป๋องเลยนะ มันได้ตั้ง 5 โครนเลยนะทุกคน แล้วเก็บสะสมไปเรื่อยๆ ก็เต็มถุงเองนะทุกคน นี่ค่ะ พี่ต้องเก็บสะสมแบบนี้แหละค่ะ รู้สึกจะเห็นตรงไหนวะ ตรงนี้เปล่า ไม่ใช่เว้ย <laughs> ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ เราก็ต้องชะลอรถก่อนนะ เพราะว่ามันใกล้จะถึงแล้วนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ มันใกล้จะถึงแล้ว นี่บอก ไม่ใช่เว้ย โอ้ นั่นข้างหน้าค่ะ พี่ต้องชะลอแล้วค่ะ ข้างหน้าค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ชะลอแล้ว ก็ให้รถคันหลังก็ตามเราไปก่อน นี่ค่ะ เห็นไหมขวดน่ะ เดี๋ยวพี่ต้องดูก่อนว่ามันมีตาไหมนะ ต้องรอให้รถเขาผ่านไปก่อน นั่นค่ะ รถเขาผ่านไปแล้ว เราไม่ได้จอดเกะกะ เดี๋ยวพี่ไปเก็บขวดก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันต้องจอดไปเก็บเอา ไหนเห็นไหมทุกคน ขวดหนึ่งนะ ได้แล้วขวดหนึ่งนะ พี่ต้องเตรียมถุงไว้ก่อน เดี๋ยวต้องเอาถุงเตรียมก่อนนะคะ จะได้ไม่เลอะรถพี่นะ เพราะบางขวดบางกระป๋องนี่เบียร์มันยังไม่หมดนะ ของไปใส่ในถุงก่อนค่ะ เพราะว่าเบียร์มันยังไม่หมด มันจะมาเลอะ แล้วมันก็จะเหม็นรถเราเนาะ ต้องหาถุงก่อน ตอนนี้เราก็ได้ขวดหนึ่งแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปอีกค่ะ เพราะว่าพี่เห็นอยู่ประมาณห้ากระป๋องเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราตามไปอีกค่ะ ตรงไหนเนาะ ทางหน้านี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องจอดเก็บก่อน ใช่หรือเปล่า เออ ใช่ค่ะ จอดเก็บเลย เงินทั้งนั้นนะคะ FC พี่ไม่อายนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้สองแล้วนะคะ สองกระป๋องแล้ว กว่าจะถึงบ้านนี่ก็ได้หลายกระป๋องเหมือนกันนะทุกคน พี่คิดว่านะ ถ้าไม่มีใครเก็บก่อนพี่นะ ตอนนี้รถเขามาค่ะ ต้องให้รถเขาที่ตามมาข้างหลังเราไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจอดแล้วมันจะไอ้นั่นกันเนาะ โอเค เขาไปแล้ว เราตามเขาไปอีกค่ะ เพราะว่ามันได้แล้วสองนะ มันเห็นอยู่ห้ากระป๋องเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปอีกค่ะ ค่อยๆ นะวัน เพราะตรงนี้รู้สึกมันติดกันนะ นี่ค่ะ FC เก็บไปเรื่อยๆ ค่ะ มันก็จะเต็มถุงเอง แล้วก็ได้เงินค่ากับข้าวเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่เล่นๆ นะ เก็บขวดน่ะ เพราะว่าขวดบ้านเขานี่ มีราคาทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้ามันมีไอ้นี่เนาะ รู้สึกตรงนี้จะเป็นอันหนึ่งนะ ตรงไหนวะ เดี๋ยว นี่ตรงข้างหน้านี้ค่ะ ก็จะมีอันหนึ่ง ตรงไหนวะ พี่ขับเลยแล้วนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ ใกล้แล้ว เดี๋ยว บ้านเขาจะมีราคาเลยนะคะทุกคน นี่ข้างหน้านี้ค่ะทุกคน พี่จะจอดเก็บเลย พี่ไม่สนใจแล้ว รถตามมาข้างหลัง โอเค เขาไปแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะเก็บขวดของเรา เดี๋ยวรอให้รถข้างหลังเขาไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่เปิดประตูแล้วเดี๋ยวไปชนเขา อันนี้เป็นขวดที่สามนะคะ เดี๋ยวพี่จะลงไปเก็บค่ะ รอรถคันนี้ไปก่อน เขาไปแล้ว ไปแล้วเราก็ลงไปเก็บเลย ไปอีกค่ะ ถ้าไม่มีใครเก็บก่อนเรานะคะทุกคน ก็ไม่มีรถตามมาเหมือนเคย เราก็จะไปแล้วค่ะ ถ้าปั่นจักรยานก็ดีนะคะ เพราะว่าจักรยานเราจะได้ไม่ต้องจอดเนาะ แต่มันเป็นทางกลับบ้านของพี่ด้วยนะคะทุกคน พี่ก็เลยว่า ถ้าเกิดไม่มีใครเก็บนะ ก่อนที่พี่จะเก็บนะ พี่ก็จะจอดรถเก็บค่ะ เพราะพี่ก็เคยจอดรถเก็บอย่างนี้แหละค่ะ ไปเรื่อยๆ เลย รู้สึกจะเป็นตรงนี้กระป๋องหนึ่งนะ ไม่ใช่ตรงนี้ ต้องเลยไปอีกหน่อยหนึ่งค่ะ ก็จะมีอีกกระป๋องหนึ่งนะคะ นี่เป็นกระป๋องที่ 3 แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นกระป๋องที่ 4 แล้วก็ที่ 5 เนาะ รู้สึกจะเป็นตรงนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ข้างหน้านี่ค่ะ พี่ก็จะจอดเอากระป๋องก่อน เพราะว่าบางคนนี่เขาก็คิดว่ามันไม่ใช่เงินอะไรมากมายเนาะ แต่ว่าเวลาเราสะสมไปเรื่อยๆ นี่ มันก็เป็นเงินทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้สองกระป๋องเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลงไปเอาแล้ว เราให้รถผ่านไปก่อน พี่จะลงไปเอา สองเลยค่ะนี้ เดี๋ยวรถตามเรามาค่ะ เราให้รถเข้าไปก่อน วันนี้ก็รถเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์นะทุกคน วันศุกร์คนก็จะเลิกงานเร็วนะ เลิกงานเที่ยงถึงบ่ายโมงนี่จะเร็ว จะเลิกงานเร็วนะ ตอนนี้เราก็ไปแล้วค่ะ ไปเลย ทีนี้เหลือกระป๋องที่ 4 นะคะ เอ้ย ที่ 5 นะคะ เราจะไปดูกระป๋องที่ 5 มันอยู่ตรงไหนนะ พี่เจออยู่ ต้องขับช้าๆ ก่อนนะ ไม่รีบค่ะ เพราะว่าเราเก็บขวดเราจะรีบไม่ได้นะ รีบแล้วเราจะขับรถเลยเลยนะทุกคน เพราะว่าพี่ก็จะจำจุดที่พี่เห็นกระป๋องไม่ได้นะ ว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่ามันอยู่ทางนี้แหละ มันอยู่ทางนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันจะอยู่ตรงไหน เพราะว่าถ้าเรามองเห็นแต่ไกลก็จะได้จอดรถทันนะ รถตามมาอยู่แต่อยู่ไกลค่ะ โอ้โห ตรงทางโค้งพอดีเลย ระวังนะวัน มันเป็นทางโค้งดิ พี่จะต้องจอดตรงนี้ค่ะ แล้วพี่จะเดินไปเอาค่ะทุกคน เพราะว่าพี่เห็นมันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเห็นรถมันมาอยู่ค่ะ นี่เราต้องจอดตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเห็นรถตามเรามาค่ะ ให้รถเข้าไปก่อนเนาะ อยู่ไหนวะรถที่ตามมา นั่นค่ะ รถตามเรามาค่ะ เดี๋ยวเราต้องรอให้รถเขาไปก่อน ก็อาจจะจอดผิดทางก็ได้ว่ามันเป็นทางโค้งนะ ไม่ถึงขนาดโค้งมาก เข้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะลงไปเก็บขวดค่ะ ได้แล้วกระป๋องที่ 6 แล้วนะคะทุกคน ฮัลโหล รถกำลังมาค่ะ พี่ก็คิดว่าวันนี้รถจะไม่เยอะค่ะ แต่ที่ไหนได้ เขาเลิกมาเหมือนกันกับเราเลย ไปค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หกเจ็ดกระป๋องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู นี่ค่ะ อีกกระป๋องหนึ่ง แม่เลย ไม่สนใจนะว่าใครมา ไม่สนใจค่ะ ไปเก็บกระป๋องเลย กระป๋องที่ 7 แล้วนะคะ เห็นไหม เขาเก็บไปเรื่อยๆ นี่ไม่ใช่เล่นๆ นะคะทุกคน พี่รู้สึกพี่จะเห็นตรงไหนอีกวะ แต่รถมันตามเรามานั่นน่ะ ตามมาอย่างเร็วเลย
สรุปเก็บขวดวันนี้ค่ะ ก็ได้กระป๋องเบียร์มาหลายกระป๋องเหมือนกันนะคะ ก็หกเจ็ดกระป๋องเลยนะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็มีขวดไอ้ของไอ้น้ำขวดแฟนต้าเนาะ แล้วก็โค้กนะคะ รวมแล้วก็วันนี้เก็บขวดได้เป็นเกือบ 10 กว่าขวดเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ รวมทั้งเบียร์ด้วยเนาะ แต่เบียร์เราก็เอาออกไม่ให้เห็นมากเท่าไหร่นะ นี่ก็เก็บสะสมไปอย่างนี้นะคะทุกคน ทุกวันก็ โอ้โห วันละ 10 กว่าขวดนะ แล้วมันจะเหลืออะไร มันก็จะได้เต็มๆ เลยนะ 2 อาทิตย์นี่ก็จะได้เต็มถุงนี่เลยนะคะทุกคนนะ ถ้าขยันจอดรถเก็บนะคะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย